แม่มาถึงพอดีเลย แม่มานะ หา 5 ปียังไม่เจอเลย มาหาที่นี่แม่ไปเจอว่าพวกทหารเขามาทำอะไร เขาเนี่ยย้ายอะไรมาที่
ดีใจแล้ว
แผนที่เขานะ เขามาทำอะไร มาดูแผนที่ตรงนี้มันเป็นเมืองสมัยโบราณ นี่นะ เมืองนี้นะ เป็นเมืองโบราณนะลูก ไม่มีคนรู้เลย อยู่ตรงนี้เอง บ้านตรงนี้ ตรงนี้ก็ไม่มีคนรู้ ไม่เคยมา นี่เป็นคนเห็นก่อนเขาเลย มาเห็น เลยมาสร้างพระพุทธรูปนี่ องค์ใหญ่ๆ สามองค์มาสร้างอยู่นี่หมด อะไรยังไม่มีนะแต่ก่อน เจดีย์ก็ยังไม่มีนะแต่ก่อน วัดอะไรศาลาอะไรก็ยังไม่มีอะไรเลยนะแต่ก่อน มาช่วยสร้างเสด็จพี่อยู่นี่แหละ ได้ทำจนจะเสร็จก็ยังไม่ได้เสร็จ ยังไม่ได้สมโภชเลย มันยังไม่เสร็จ ยังไม่เสร็จเจดีย์ เจดีย์ยังไม่เสร็จนะลูก จะบอกตามตรง มีแต่ซุ้มประตูได้แล้ว ซุ้มประตูก็ได้ก่อน ทีนี้ก็มาเทพระ มาเทพระองค์ใหญ่ แม่ก็พาเพื่อนมาเยอะ ก็ไปหาตังค์จน หาจนเป็นปีได้มาช่วยสร้างพระได้เสร็จ บอกตามตรง ไปกับพ่อสองคนไปแล้วก็ร่อนก็ร่อน ร้อนก็ร้อน แม่สู้จริงๆ สู้จะได้ช่วยท่านเสร็จ
สวัสดีครับพี่น้องคุณผู้ชมแฟนนัวครับ คลิปนี้ผมพาพี่น้องคุณผู้ชมมาอยู่ที่วัดบ้านขุนหาญ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษครับ บ้านขุนหาญนี่ก็อยู่ห่างจากตัวอำเภอเนาะครับ ไปทางทิศตะวันตก 6 กิโลเมตรครับ ตามเส้นทางขุนหาญโพธิ์กระสังข์ วัดบ้านขุนหาญ ตั้งอยู่ที่บ้านขุนหาญใต้ หมู่ 9 เป็นวัดเก่าแก่ที่สุดของจังหวัดศรีสะเกษ รองจากวัดตะเคียนราม อำเภอภูสิงห์เนาะครับ ภายในวัดขุนหาญหม่องนี้เนาะครับ พี่น้องคุณผู้ชม ก็เป็นที่ประดิษฐาน พระบรมธาตุเจดีย์ศรีขุนหาญ แล้วก็สิมีหลวงพ่อโตอุตตมะ มีอนุสาวรีย์ขุนหาญ หรือว่าปู่ขุนหาญเนาะครับ มีรูปปั้นของปู่ขุนหาญ เดี๋ยวผมก็สิพาพี่น้องคุณผู้ชมย่างเลาะชมภายในวัดเนาะครับ ถ้าหากว่าท่านมีโอกาสก็ขอเชิญนะครับ มาแสวงบุญได้เนาะครับ มาเที่ยวมาทำบุญที่วัดได้ครับ วัดบ้านขุนหาญ อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษ อำเภอขุนหาญนี่อยู่ห่างจากจังหวัดศรีสะเกษระยะทางประมาณ 61 กิโลเมตรครับ การเดินทางจากตัวจังหวัดศรีสะเกษไปอำเภอขุนหาญเนาะครับ สามารถใช้เส้นทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 221 ศรีสะเกษเขาพระวิหาร แล้วก็ทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 2111 สายแยกทางหลวงหมายเลข 221 พยุห์ขุนหาญเนาะครับ ผ่านอำเภอพยุห์ อำเภอไพรบึง มาอำเภอขุนหาญ ระยะทาง 61 กิโลเมตรครับพี่น้องคุณผู้ชม นี่ก็เป็นอีกสถานที่หม่องหนึ่ง ที่อยากสิให้พี่น้องคุณผู้ชมมาแสวงบุญ มาขอโชคขอลาภเนาะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมก็สิพาพี่น้องคุณผู้ชมเข้าไปภายในพระบรมธาตุเจดีย์ศรีขุนหาญเนาะครับ ไปชมภายในข้างใน ข้างในก็เป็นที่ประดิษฐาน โอ้ย ของที่มีค่าของโบราณจั่งซี้ล่ะนะครับ ก็สิพาพี่น้องคุณผู้ชมเข้าไปเบิ่งเข้าไปชมภายใน ตอนนี้ก็ให้เบิ่งอยู่ที่อนุสาวรีย์ปู่ขุนหาญซะก่อนนะครับ รูปปั้นปู่ขุนหาญซะก่อน อำเภอขุนหาญนี่ ติดกับประเทศกัมพูชาเลยครับ ชายแดนเนาะครับ เป็นเขตแดน เป็นอำเภอที่ติดกับประเทศกัมพูชาครับพี่น้องคุณผู้ชม นี่ภายในเจดีย์เด้อครับนี่ ก็สิให้พี่น้องคุณผู้ชมได้เบิ่งภาพไปเรื่อยๆ เนาะครับ ถ้าผมบ่ได้บรรยาย หรือว่าเว้าให้ฟัง เพราะว่าข้อมูล ผมก็บ่ค่อยรู้เนาะครับว่าภายในนี้ว่าแต่ละอันแต่ละอย่างนี่อันใดเป็นอันใดเนาะ ย้านเว้าไปบ่ถูก ก็สิให้พี่น้องคุณผู้ชมได้เบิ่งภาพไปเรื่อยๆ นี่ล่ะครับ ที่เราเห็นในภาพนี่ก็เป็นของที่มีคุณค่าทางจิตใจ หาเบิ่งได้ยากเลยล่ะครับ ก็มีอยู่หม่องนี้ล่ะ อยู่ภายในพระบรมธาตุเจดีย์ศรีขุนหาญนี่ล่ะ ที่เพิ่นเอามาไว้ ให้เราได้เบิ่งได้ชมได้เข้าไปกราบไหว้สักการะบูชาเนาะครับ เดี๋ยวผมสิถ่ายให้พี่น้องคุณผู้ชมได้เบิ่งได้เห็นภาพกันไปเรื่อยๆ เนาะ ภายในนี่มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์พร้อมเด้ครับพี่น้องคุณผู้ชม มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ นี่ครับ ให้พี่น้องเบิ่งไปเรื่อยๆ เนาะครับ มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็มีปู่พญานาคนะครับ นี่ครับ บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ พี่น้องคุณผู้ชม เป็นบ่อน้ำเก่าแก่เนาะครับ ที่มีมาตั้งแต่โดนแต่นานแล้วว่าซั่น ก็ชมกันไปเรื่อยๆ นะครับ พี่น้องคุณผู้ชม ผมอาจสิบ่สามารถบรรยายไปได้ว่าแต่ละภาพนี่คืออิหยังเนาะ เพราะว่าผมก็บ่ฮู้นะครับ พอดีมื้อนี้มาแบบเร่งด่วนครับ การเดินทางมาก็เลยบ่ได้มีผู้เพิ่นมาเว้าหรือว่าบรรยายข้อมูลในนี้ให้ฟังเนาะครับ เพราะว่ามาเวลาจำกัดเนาะครับ มีเวลาบ่หลาย ก็ฟ้าวนะครับ เดินทางมาฮอดวัดขุนหาญนี่ก็เกือบสิค่ำแล้วพี่น้องคุณผู้ชม จากร้อยเอ็ดเนาะครับ ก็เกือบๆ 200 กิโลพุ้นล่ะครับ พี่น้องคุณผู้ชม ก็ไกลพอสมควรอยู่เนาะ เพราะว่าบ้านของผมนี่อยู่ร้อยเอ็ดเนาะ ก็ให้พี่น้องคุณผู้ชมเบิ่งไปเรื่อยๆ มื้อนี้ผมเดินทางมากับสายบุญ สายบุญคุณแม่เมตตาเนาะครับ แล้วก็พี่น้องสายบุญที่เป็นแฟนช่อง เป็น FC ช่องของเฮานี่ล่ะ เพิ่นก็ได้ชวนมานะครับ ชวนมาทำบุญมาแสวงบุญ เพื่อว่าสิได้โชคได้ลาภได้ตัวเลข ได้แนวทาง มาฝากมาต้อนพี่น้องคุณผู้ชมแฟนช่องของเฮานะครับ ตัวเลขนี่ให้ไปเบิ่งนำคุณแม่เมตตาก็แล้วกันเนาะครับ เพราะว่าคุณแม่เมตตาเพิ่นไปยกหินไปยอหิน คุณแม่เมตตาเพิ่นไปเสี่ยงโชคหินนะครับ เป็นหินหยกครับพี่น้องคุณผู้ชม กะเบิ่งไปเรื่อยๆ อยู่ท้ายๆ คลิปพุ้นละ คุณแม่เมตตา ได้แนวทางตัวใด เพื่อว่าพี่น้องคุณผู้ชมอยากสิตามแนวทางของแม่เมตตาเนาะครับ ก็ตามได้ หรือว่าแนวทางที่แม่เมตตาเพิ่นได้ พี่น้องบ่มักบ่อยากตามก็ผ่านก็แล้วกันเนาะครับ เรื่องโชคเรื่องลาภ การเสี่ยงโชคแนวทางตัวเลขนี่ก็ให้พี่น้องคุณผู้ชมใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับ ถ้าเฮามักเฮาก็ตาม ถ้าเฮาบ่มัก หรือว่าเฮายังบ่โอเคกับแนวทางที่ได้มาจั่งซี้ก็ผ่านได้เนาะครับ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ พี่น้องคุณผู้ชมครับ ถ้าพี่น้องคุณผู้ชมมีโอกาสก็ลองเดินทางมาแสวงบุญหรือว่ามาทำบุญที่วัดบ้านขุนหาญได้เนาะครับ พี่น้องคุณผู้ชม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่ามาแสวงบุญ มาทำบุญเนาะ พี่น้องสายบุญ แสวงบุญ เอาโชคเอาลาภเนาะครับ เฮาก็สิได้มีโชคมีลาภ การเดินทางก็จั่งผมเว้าสู่ฟังหั้นล่ะครับ ห่างจากตัวจังหวัดศรีสะเกษระยะทางประมาณ 61 กิโลเมตร 61 กิโลเมตรเนาะครับ อำเภอขุนหาญนี่ห่างจากศรีสะเกษ 61 กิโลเมตร แล้วก็วัดบ้านขุนหาญก็สิอยู่ห่างจากตัวอำเภอขุนหาญ ไปทางทิศตะวันตกนี่ห่างจากตัวอำเภอขุนหาญประมาณ 6 กิโลเมตรครับ
อย่าให้มีหยังมาเบียดมาเบียนนั่นแหละ ให้มีแต่ความสุขความเจริญ อุดมสมบูรณ์พูนสุขโดยทุกประการ ขอให้ทำมาค้าขึ้นเงินทองไหลมาทุกทิศสารทาง จะขาดจะเผย จะบกเหมือนหาญ จะขาดเหมือนวัง ยกขึ้นสิ
อ้วนนะ แต่ว่าได้อยู่เด้
นี่จ้ะ ซาวใส่อันกองใหญ่เด้อ อันเขียวๆ นี่ก็ขึ้นเด้อ
นี่นะพวกที่เราจะฟังนี่เลข 7 นี่
น่ะ
นี่เลข 6 นี่ ตรงนี้เป็นปริศนา บ่ 0 กับ 2
บ่แม่น 1 บ่กลาง
บ่แล้ว 1 อะไรนี่ดิ 1 ยังเป็นๆ
6 6 ชัด
6 คักๆ เลย
6 ชัดๆ
เลขก็ภาษาเดียวกัน
กล้องหายไป เดี๋ยว
ทำไมจะไม่ได้ ทหารได้ถึงหัวนู่น เอ
อ
ก่อนดูหน้าพญา
ยกขึ้นอีกสองหน สองสามหนขึ้นนะลูก คูณไว้เลย
อธิษฐานเอาเด้อ
อธิษฐาน เออ
เอารางวัลที่ 2 เด้อ
เอาใส่
เออ ที่หนึ่งเอาแล้ว
เฮ็ดกลับกัน
เหลือที่สองนั่นล่ะ ที่หนึ่งแย่เอาแล้ว
นั่นเบิ่งตีเบิ่งตีไปที่หนักนี่
ลงไปข้างหลังนี่มา
นั่นเห็นบ่
ก่อนข้างล่าง
ครับ ก็ขอบคุณพี่น้องคุณผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจากทางช่องนัวนะครับ ขอให้พี่น้องมีโชค ถืกรางวัลที่ 1 โชคดีปลอดภัย ร่ำรวย สวัสดีครับ